สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน
จะกอดกับป๊าป๊าไปอีกนานไหมเนี่ย
นานมากเลยค่ะ
กอดถึงเมื่อไหร่
ก็ถึง กี่วันก็ได้ค่ะ
กี่วันก็ได้อ๋อ แล้วป๊าป๊าไปให้ไปเอาเด็กคนอื่นมามีลูกดีไหมไปเอาเด็กคนอื่นมาเป็น ดีไหม ให้แบบ
ไม่ดีไม่ดีค่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> พอในชม คนอื่นไม่รักป๊าป๊าที่สุดหรอกในชมรักป๊าป๊าที่ตูดที่สุดเลย
คดีสังหารเอ็กซ์จักรกฤษณ์ พานิชผาติกรรม อดีตนักยิงปืนทีมชาติไทย ที่ต่อมาตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาหลายคนหลังเกิดเหตุไม่กี่วัน แต่ที่น่าตกใจ คือคดีนี้เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานเอาไว้หลายประเด็น แต่สุดท้ายมาจบลงที่ความขัดแย้งในครอบครัว แม่ยายของเอ็กซ์ตกเป็นผู้ต้องหาจ้างวานฆ่าลูกเขยของตัวเอง ภรรยาของเอ็กซ์ถูกจับ ขณะที่คดีนี้กำลังเดินหน้าอยู่นั้น ปรากฏว่ามีเงื่อนปมบางอย่างที่กลายเป็นข้อกังขา ติดตามเรื่องนี้กับคุณภาสพล โตหอมบุตร
ก่อนหากระสุนปริศนาจะพุ่งตรงมาที่ตัวเอ็กซ์จักรกฤษณ์ พณิชย์ผาติกรรม ดับฝันปิดตำนานชีวิตอันโลดโผนนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย ตำรวจได้ใช้เวลาคลำปมประเด็นสังหารอยู่นาน ในที่สุดก็มุ่งเน้นไปที่ประเด็นครอบครัวอย่างชัดเจน เรื่องราวปมสังหารที่เกิดขึ้นกับนักแม่นปืนคนนี้ เป็นที่น่าสนใจของประชาชนอย่างมาก และเป็นที่สงสัยว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารโหด
สื่อทุกสื่อบอกว่าพี่เอ็กซ์รักลูกใช่ไหมคะแต่ความเป็นจริงเนี่ยลูกแค่ทำตัวไม่ถูกใจพี่เอ็กซ์ ไม้ ขนาดนิ้วก้อยดิฉันเนี่ย พี่เอ็กซ์ตีซะ ไม้หักอ่ะ พี่เอ็กซ์มีมีภาวะอยู่อย่างหนึ่งคือหวาดระแวงตลอด ดิฉันไม่เคยที่จะไปมีคนอื่นสักครั้งนะคะ ถ้ารู้ก็คงไม่ให้ทำ เพราะว่า กลัวคุณแม่จะต้องได้รับโทษ เข้าใจคุณแม่นะคะแล้วก็ ตัวเองก็เป็นแม่คนแล้วเหมือนกันคือคนที่รักเราที่สุดในชีวิตเนี่ย ก็คือแม่ ดิฉันทำผิดกับแม่มาตลอด จนกระทั่งวันนี้แม่ต้องทำผิดเพื่อดิฉันเองอะค่ะ ดิฉันก็ว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจ แล้วก็คงไม่ทำให้แม่ร้องไห้อีกต่อไปแล้วในชีวิตนี้ พี่เอ๊กใช้ความรุนแรงมาตลอดและมากขึ้นเรื่อยๆ คนเป็นแม่ทนไม่ได้ แม่เจ็บมากกว่าเราเยอะค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยตอนที่ดิฉันท้องลูกคนที่สาม พี่ก็ทราบว่าดิฉันท้องอยู่ เขายังทำร้ายดิฉัน มันตอบไม่ได้หรอกค่ะ ว่าคนเป็นแม่จะรู้สึกยังไง ดิฉันแท้งลูก แม่ดิฉันเจ็บกว่านั้นเยอะ
เมื่อชนวนเหตุความขัดแย้งเริ่มคลี่คลาย ปัญหาของสองบ้านเริ่มผุดโผล่ต่างฝ่ายต่างอ้างถึงความสัมพันธ์ในฐานะครอบครัวเดียวกัน ต่อคำถามที่ว่าหมอนิ่มพยายามกีดกันไม่ให้ลูกไปพบพ่อและแม่ของเอ๊กจักรกฤษณ์ ประเด็นนี้ต่างฝ่ายต่างรู้ถึงปัญหาหรือไม่ หรือเป็นแค่วาทกรรมหลังเกิดเหตุ
ม้าต่างหากไม่เคยโทรถามเลยว่าดิฉันรู้สึกยังไง หรือว่าไม่เคยถามถึงหลานเลยสักครั้ง บอกว่ารักหลานแต่ไม่เคยถามถึงหลาน ไม่เคยซื้อขนมให้หลานสักอย่าง ของเล่นยังไม่เคยซื้อให้สักชิ้น ถ้าเป็นคนปกติเขารักหรือเขาห่วงหลาน มันควรจะมีบ้างแต่นี่ไม่เคย ป้ามาหาดิฉันที่บ้าน สามถึงสี่ ครั้ง เอาละมาเล่นกับหลาน มันไม่เป็นความจริง ดิฉันไม่เคยกีดกั้นให้ใครไม่มาหรือไม่มา แต่เนื่องจากโดยปกติแล้วเนี่ย น้องชมเอง ก็ไม่เคยไปบ้านกงกับม่าเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเคยไปอยู่ครั้งเดียว รวมทั้งบ้านคุณแม่ดิฉันด้วย น้องน้องชมเคยไปครั้งเดียว เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่ดิฉันไม่ได้พาลูกไปหาไปหาปู่กับย่า แต่โดยปกติปู่กับย่ามาหาตลอด
หลายคนตั้งคำถามเรื่องทรัพย์สินของเอ๊กจักรกฤษณ์ก่อนเสียชีวิต มีมากน้อยแค่ไหน อาจเป็นชนวนเหตุการสั่งตายหรือไม่ การรับใช้ชาติในฐานะนักกีฬายิงปืน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบัน เอ๊กจักรกฤษณ์ควรจะมีเงินทองประมาณเท่าไหร่
สมบัติที่หาด้วยกันมาเนี่ย ดิฉันทำกิจการคือทำคลินิก นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือได้มาจากตัวดิฉัน ส่วนพี่เอ๊กเองเนี่ยเป็นนักกีฬายิงปืน เป็นข้าราชการทหาร ลองคิดเอาอะค่ะ ว่าทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยใครเป็นคนหา มีสร้อยแหวน ของพวกนี้รวมทั้งพระด้วย มีมูลค่าไม่ถึงหกสิบล้านหรอกค่ะ แค่เล็กๆน้อยๆ พี่เอ๊กเป็นคนพูดเองทั้งนั้นว่าของราคาเท่าไหร่ ใครก็พูดได้ เงินสดไม่มีนะคะในเซฟ เงินสดไม่มี
สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่เอ๊กจักรกฤษณ์ถูกยิงเสียชีวิตก่อน สาม วัน มีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า เอ๊กกับหมอนิ่มได้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกาย มีการฉุดกระชากลากถูขึ้นรถยนต์ ก่อนที่จะบึ่งออกรถไปจากจุดเกิดเหตุ ตรงจุดนี้เองทำให้ตำรวจสะกิดใจว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่แม้จะมีการคืนดีกันแล้ว แต่เหตุใดยังมีพยานพบเห็นคนทั้งสองนี้ทะเลาะมีปากเสียงกันอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่เอ๊กจะเสียชีวิตได้ไม่นาน แม้จะมีความเป็นไปได้ว่าคนในครอบครัวของหมอนิ่มสุดจะทนกับพฤติกรรมการชอบใช้ความรุนแรงจึงเป็นที่มาของวิธีชิงลงมือสังหารก่อนเพราะเอ็กซ์มีนิสัยเชื่อมั่นตัวเองสูงอาจข่มขู่คนรอบข้างให้เกิดความหวาดกลัวอยู่เสมอหรือไม่ Nation X Files ได้ลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุมือปืนได้ขับรถจักรยานยนต์วนไปในซอยหมู่บ้านบัวขาวหลายครั้งเพื่อหาตัวเอ็กซ์จักรกฤษแต่ไม่พบเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครทราบเพียงแต่ทะเบียนรถปอร์เช่คือสองสองสองสามเท่านั้นก็ทั้งมือปืนทั้งคู่ขับรถสวนกับรถของเอ็กซ์จักรกฤษกลางซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จึงวนรถตามไปประกบจนถึงทางลงสะพานยกระดับแยกลาดบัวขาวมือปืนได้ชักอาวุธปืนขนาดเก้ามมกระหน่ำยิงใส่เอ็กซ์จักรกฤษอย่างไม่ยั้งการวางแผนให้เอ็กซ์จักรกฤษนั้นไปรับประทานอาหารที่บ้านเพื่อหวังจะมีการพูดคุยในเรื่องของการคืนดีกันแต่แล้วก็ได้มีการนัดแนะให้มือปืนมาดักรออย่างเลือดเย็นพร้อมทั้งส่งสัญญาณให้มือปืนลงมือปฏิบัติการขณะที่เอ็กซ์จักรกฤษได้ขับรถยนต์ส่วนตัวออกจากหมู่บ้านบัวขาวแล้วมาถูกมือปืนดักยิงบริเวณ ตรงจุดนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดบางเพงใต้ ในที่สุดนะครับมือปืนก็ได้อาศัยความมืดเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์หลบหนีไปคดีนี้ตำรวจใช้เวลากว่า ยี่สิบ วันจับตัวมือปืนและผู้บงการได้ในที่สุดครับ กระสุนนัดสุดท้ายได้ปลิดชีวิตนักกีฬายิงปืนมือหนึ่งของประเทศขณะสวมเสื้อทีมชาติไทยหลังตำรวจต่อจิ๊กซอว์เชื่อมโยงหาตัวมือปืนเป็นผลสำเร็จ สุดท้ายผู้ลั่นไกลงมือก็คือนายจิรศักดิ์กลิ่นคล้ายเจ้าของร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เด็กวัยรุ่นบ้านนอกปกติก็ยิงปืนเป็นกันทุกคนนะครับ
ไม่มีใครช่วยฝึกอะไรเรา
มันมันไม่จำเป็นนะเด็กบ้านนอกปกติคนในเด็กในป่าบ้านนอกมันก็ยิงปืนเป็นกันหมดทุกคนเล่นปืนกันเป็นหมดทุกคนทุกคนนะครับคนภาคใต้ผมไม่ทราบครับปืนของใครแต่เขาเอามาให้ครับผมก็
ใครใครเป็นคนเอามาให้ครับ
สกายยึดเอามาให้นะครับ
ปกติเรารับงานแบบนี้บ่อยไหม
ไม่เคยรับครับ
แต่แล้วทำไมถึงรับอ่ะ
ไม่มีตังค์
โครงข่ายผู้ร่วมขบวนการเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อมือปืนได้ซัดทอดถึงตัวนางสาววรพันธ์ภูรีมนตรีอาริกุลหรือเจ๊แหม่มผู้จัดหาทีมสังหารเอ็กซ์จักริดโดยสารภาพหมดเปลือกว่ารับจ้างมาจากนางสุรางดวงจินดามารดาของหมอนิ่มและหมอนิ่มในราคาจำนวนเงินก้อนแรก หกแสนบาท
วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ ก็คือวันที่เอ่อน้องนิ่มเขาแท้งลูก คุณแม่เรียกแหม่มไปที่โรงพยาบาล แล้วบอกว่า ขอความช่วยเหลือค่ะ ว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้หน่อย แล้วพี่ก็ได้พาทนายเนี่ยค่ะไปไปพบ และได้คุยกับแม่ ซึ่ง หมอนิ่มเขานอนอยู่บนเตียงค่ะแหม่มก็คุย แอบแอบคุยกันนะคะ แล้วก็ทนายอีทก็ขอ ขอเงินหกแสนบาทค่าดำเนินการ แต่พี่ไม่รู้ว่าดำเนินการยังไงก็ไม่รู้ขั้นตอนนะคะ และหลังจากนั้นประมาณ สักระยะหนึ่งอะค่ะ งานก็ยังไม่เรียบร้อย ทางแม่ก็ถามว่าทำไมถึงยังไม่เรียบร้อยเลย ก็เลยติดต่อไปทางทนายอะค่ะว่าเพราะอะไรถึงไม่เรียบร้อยเขาบอกว่า ขอค่าใช้จ่ายเพิ่ม
โทรหาเจ๊แหม่มตอนกี่โมงใช้เวลาพูดคุยกี่นาทีคะ
อันนี้เป็นรายละเอียด
อ่ะคุณต้องตอบนะเขาบอกว่าคุณโทรเพื่อที่จะสั่งการยังไงเจ๊แหม่มสั่งการมาที่คุณคุณบอกคุยเรื่องลูกหนี้คุณคุยรายละเอียดเรื่องอะไรกี่โมงกี่นาที
ไอ้โทรคุยเรื่องหนี้ใช่ไหมครับ
เอาโทรคุยเรื่องอะไรก็เรื่องของคุณน่ะตอนวันเกิดเหตุน่ะ
ไม่ผมโทรคุยเรื่องหนี้อย่างเดียวเพราะว่าในครับ
อ่ะ ค่ะ โทรคุยเรื่องหนี้ตอนกี่โมงสิบเก้าตุลา
ก็คือในระหว่างวันนั้นครับ
กี่โมงคะ
ผมระบุ
ช่วงเย็นช่วงเช้า
คือ คือเป็นตั้งแต่ช่วงที่ผมเข้าไปยึดตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับ
ช่วงเย็นก็คุยช่วงค่ำก็คุย
ใช่ครับ
กี่นาทีคะแต่ละครั้ง
ผม
ห้านาทีสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงมันต่างกันชัดน่ะ
ทนายอีทฮะตกลงใครคนชี้เป้า
ครับ ผมไม่รู้ครับ
แล้วใครคนสั่งการ
ผมไม่รู้จริงๆครับ
ไม่รู้แล้วเอ็กตายได้ไง
ผมพูดตรงๆนะครับผม
อ้าวตรงๆสิ
ยังไม่รู้จัก เอ็กซ์ เลยครับ
มันรู้จักได้ไงก็ทั้งนี้เจ๊แหม่มบอกเราเป็นคนรู้จักเอ็กเคยคุยกับเอ็ก หรืออะไรยังไงเคยรู้จักครอบครัวเอ็ก
ผมไม่เคยพบใครเลยครับ
เจ๊แหม่มหนึ่งในทีมผู้จัดหาทีมมือปืนสารภาพต่อว่าก่อนเกิดเหตุ สามถึงสี่ เดือนนางสุรางมารดาของหมอนิ่มได้มาปรึกษาเรื่องลูกสาวถูกเอ็กซ์จักริดทำร้ายเป็นประจำจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตนจึงพานายสันติทองเสมหรือทนายอีทที่มีความสามารถในการจัดหามือปืนไปพบนางสุรางที่โรงพยาบาลและต้องแอบคุยกันเพราะหมอนิ่มนอนพักรักษาตัวจากการแท้งลูก เหตุการณ์ในช่วงนี้จึงมีคุณหมอท่านหนึ่งได้ออกมาตั้งคำถามในเว็บไซต์เรื่องการรับยาสลบจะทำให้สติสัมปชัญญะลดลงอาจหลับไปเลยก็ใช่แต่หลังจากทำหัตถการเสร็จจะต้องตื่นแล้วต้องย้ายมาที่ห้องพักฟื้นระยะหนึ่งก่อนย้ายเข้าห้องพิเศษซึ่งในห้องพักฟื้นนี้ห้ามญาติเยี่ยมแต่จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือหมอดมยาดูแลอยู่ช่วงหนึ่งคุณจะตื่นแล้วแน่นอนครับคุณแหม่มผู้ต้องหาไม่ได้มาหาหมอนิ่มที่ห้องพักฟื้นนี้เพราะห้ามคนนอกเข้า ดังนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดที่คนนอกจะเข้ามาหาได้ในห้องที่มีทั้งแม่ทั้งคุณและคุณแหม่มคุยธุระกันได้ต้องเป็นห้องส่วนตัวเช่นห้องพิเศษไม่ใช่ห้องพักฟื้นนี้แน่นอนและถ้าจะคุยกันเรื่องสังหารก็ต้องคุยแบบลับๆไม่ใช่ห้องพักฟื้นที่มีทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาลหมอพนักงานเปลและการที่คุณบอกว่าได้ยานอนหลับอยู่หลายวันไม่ได้แปลว่าไม่รู้ตัวขนาดแค่คนเข้ามาในห้องเสียงเบาๆอย่างเช่นเสียงเปิดประตูเสียงคนเดินเข้ามาเยี่ยมยังรู้เลยว่ามีคนมาแสดงว่าไม่ได้หลับลึกยังรู้ตัวตลอดคุยแบบกระซิบกระซาบกับแม่ของคุณและนอนอยู่ด้วยคุณไม่ได้ยินว่าคุยอะไรกันแต่รู้ว่ามีคนมาลงท้ายนี่เรื่องจริงหรือละครไทยหลังข่าวครับ เมื่อคนตายพูดไม่ได้ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งหาความยุติธรรมและนี่เป็นเสียงสุดท้ายของเอ๊กจักรกฤษณ์ที่ขอตายเยี่ยงวีรบุรุษดีกว่ามีชีวิตเยี่ยงสุนัขรับใช้คลิปเสียงนี้กำลังบ่งบอกอะไรหรือเป็นการแค่ตั้งชื่อลูกชายว่าอภัยกันแค่นั้นคือสิ่งที่เอ๊กต้องการมากที่สุด
แต่ถึงว่าผมติดคุกหรือไม่ติดคุก ถูกจองจำหรือไม่ถูกจองจำผมก็ไม่เคยคิดอยากจะอาฆาตเคียดแค้นใครอยู่แล้วครับ ก็แล้วแต่ครับ <coughs> วันนี้ที่ผมพูดไปผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ขอ ตายเยี่ยงวีรบุรุษ ดีกว่ามีชีวิต เยี่ยงสุนัขรับใช้ ใครก็แล้วแต่ครับที่อยู่ในขบวนการบงการต่างๆเหล่านี้จงสำนึกไว้ได้เลยครับ กับผมตายไปผมไม่ขอเกิดใหม่แล้วครับ ผมขอเป็นผี เป็นผีที่ไม่เหงาครับ เพราะ วีรบุรุษ ที่ตายเพื่อประเทศชาติ และคนที่ผมรัก ยืนรอผมอยู่มีเพื่อนอยู่อีกมากมายครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกว่าผมรักพ่อป้าป้า มานพพนิชผาติกรรม มาม้าบุญคิดพนิชผาติกรรม แพทย์หญิงทิวดี ผู้ผู้เจริญยศ ลูกชมชนกผู้เจริญยศ มากที่สุดในชีวิตครับ อ๋อผมลืมไปคนหนึ่งลูกชายผมคนเล็ก คุณปกรักษา แล้วน้องอภัยกันที่ผมตั้งชื่อไว้ แต่วันนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้วครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าอภัยกัน นั่นคือวัตถุประสงค์และสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด
การพลิกคดีความในครั้งนี้จึงเปิดโปงโฉมหน้าผู้สั่งการว่าแท้จริงแล้วเป็นนางสุรางค์ดวงจินดาแม่ของหมอนิ่มซึ่งก็มีทั้งคนเห็นใจและต่อต้านไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจที่สวนทางกับวิธีขาวสะอาดที่คนในสังคมจะยอมรับได้หรืออีกแง่มุมหนึ่งก็มีคนเห็นใจเพราะกฎหมายบ้านเมืองไม่สามารถเอาผิดกับผู้ที่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวและนี่คือที่มาของความขัดแย้งที่ทำให้แม่ของหมอนิ่มตัดสินใจวางแผนปลิดชีวิตลูกเขยด้วยเหตุผลส่วนตัวอันมีสายสัมพันธ์ความรักระหว่างแม่และลูกผลักดันอยู่ต่อการเห็นลูกถูกกระทำรุนแรงมาตลอดหกปี แผนสังหารเอ๊กจักรกฤษเริ่มจากนางสุรางค์ดวงจินดาและแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศหรือหมอนิ่มได้จ้างวานนางสาววรพันธ์ภูรีมนตรีอาลีกุลหรือเจ๊แหม่มได้จัดหากลุ่มมือปืนเจ๊แหม่มได้ติดต่อนายสันติทองเสมหรือทนายอีท ทนายอีทได้จัดหามือปืนประกอบไปด้วยนายจิรศักดิ์หรือจีกลิ่นคล้ายมือปืนและนายธวัชชัยเพชรโชติคนขับขี่รถจักรยานยนต์ เอ๊กจักรกฤษ พณิชย์ผาติกรรมเขาคือนักกีฬายิงปืนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของไทยตลอดระยะเวลาสองทศวรรษในการรับใช้ชาติในระดับซีเกมเขาคว้าเหรียญทองมานับแทบไม่หวาดไหวและในระดับเอเชียเขาคือนักแม่นปืนจอมเก๋าที่ใครก็ประมาทไม่ได้ คุณผู้ชมครับเอ๊กจักรกฤษ พณิชย์ผาติกรรมถือว่าเป็นยอดนักกีฬาอยู่เสมอนะครับไม่ว่ามีการประลองครั้งไหนๆถ้าคู่แข่งใจไม่นิ่งพอไม่สามารถกินเขาได้ครับ โอภาสเรืองปัญญาวุฒิอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติเผยกับทีม Nation X Files ว่าเอ๊กจักรกฤษนับถือกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อมานพเวลามีเรื่องเขาจะเป็นคนไปประกันตัวเอ็กออกมาตลอดส่วนใหญ่จะโทรคุยกันตลอดเวลาแต่เอ็กไม่ได้เล่าเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวหรือครอบครัวให้ฟังจนถึงวันที่ถูกจับติดคุกแล้วโดนคัดค้านการประกันตัว
ผมนี่โกรธนะผมโกรธมากผมไปต่อว่าคุณแม่เขาเลยเพราะผมก็รู้จักคุณพ่อเขา ผมพูดแบบหยาบๆแบบชาวบ้านเลยบอกว่าเฮ้ยเฮียโก พ่อแม่คนนะ ลูกบางคนเนี่ยไปฆ่าคน หรือไป เสพยาอะไรเนี่ยพ่อแม่มีที่นะต้องยอมขายที่เนี่ย มาประกันตัวลูก เพื่อ อะไรอ่ะเพื่อให้ลูกมาสู้คดีอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยไปคัดค้านได้ไง นะก็ไปพูดแรงพอสมควรตอนหลังแม่เขาก็ไม่คัดค้าน แล้วช่วงที่อยู่ในคุกเนี่ยผมก็คุยกับเขาบอกว่าเอ็ก ช่วงนี้เอ็กอยู่เฉยๆนะอยู่นิ่งๆอยู่ แล้วคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับเอ็ก ค่อยๆเรียงลำดับเรียงเรียงว่าเอ็กพลาดตรงไหนอะไรตรงไหน แล้วเดี๋ยวเอ็กจะรู้เองตอนนี้เอ็กไม่ต้องสนใจเรื่องประกัน
เอ๊กจักรกฤษณ์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นบุตรชายของนายมานพ พนิชผาติกรรม อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย ดีกรีเหรียญทองซีเกมและเอเชียนเกม กับนางบุญคิดพนิชผาติกรรม มีพี่น้องทั้งหมดสองคน เอ๊กจบการศึกษาปวสเครื่องกล จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นอกจากจะรับใช้ชาติเป็นนักกีฬายิงปืนแล้ว ยังรับราชการติดยศจ่าสิบเอกเป็นผู้ฝึกสอนพิเศษสนามยิงปืน สังกัดกองพันทหารม้าที่ แปด นครราชสีมา กองทัพภาคสอง ความใฝ่ฝันของเอ๊กจักรกฤษณ์เคยเปรยกับเพื่อนฝูงไว้ว่า เขาอยากได้เหรียญทองเอเชียนเกมเหมือนพ่อ แต่แล้วก็ต้องถูกดับฝัน
ประเทศไทยทั้งประเทศก็น่าจะภูมิใจนะแต่ไม่รู้เขาทำอะไรไว้เขาไปแข่ง ที่ประเทศอิตาลี เขายิงปืนเนี่ยมันยิงมาต้องสามสี่สิบปีแล้วเขาเป็นคนที่สอง ซึ่งยิงคะแนนเต็มร้อย คนแรกรู้สึกเป็นแชมป์โลกที่หมายถึงห้าสิบเมตรเนี่ยเป้าหนึ่งเขาจะยิงสิบนัด
ครับ
ไม่มีอ่ะที่คนนี้ยิงเต็มร้อยมีเขาเนี่ยยิงจนทำให้ ต่างชาติทั่วโลกรู้จักประเทศไทยเพราะเอลเอ็กซ์
อืม
ผมยังงงวันนั้นผมอยู่ด้วยไปแข่งที่อิตาลีผมโอ้โหมันเป็นไปได้ไงผมยังทึ่ง สิบวงเท่าเหรียญบาท เขายิงเข้าไปได้ไงสิบนัด
อืม
โดยที่ไม่ออกจากเหรียญบาทระยะห้าสิบเมตร
อืม
ใช่ไหมเนี่ยผมถึงบอกว่าเขาทำอะไรดีๆ ให้กับสมาคมให้กับประเทศไปเยอะ ทำไมอ่ะ ถึงไม่เชื่อ
ได้เดินสายกับคุณเอ๊กจักรกฤษณ์ก็
ครับ
หลายแมตช์หลายเกมเหมือนกัน
ครับส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ติดไปด้วยกันไปด้วยกันยกเว้นมันครับไปด้วยกันทุกครั้ง
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ไปด้วยกันบ่อย ฮะ อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าคุณจักรกฤษเขา ตั้งแต่ปีที่ไหนที่ฟิลิปปินส์นะฮะเขาติดมาแล้วก็ติดมาตลอด
ครับ
ใช่ไหมครั้งที่เนี่ย แข่งที่ฟิลิปปินส์ก็คือเขาจะได้มาหนึ่งเหรียญทอง
ครับ
นะฮะปีสามสี่
กับเพื่อนนักกีฬาด้วยกันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่เพื่อนก็บางครั้งคนที่ไม่เข้าใจ
อ่า
ซึ่งผมถึงบอกว่านักกีฬาจะรู้เพราะนั้นผมขอร้องเลยผู้ที่จะมาคุมกีฬาขอให้เป็นนักกีฬาเก่าหรือว่าขอให้คนที่ชอบชอบกีฬา นะฮะ นั่นแหละมันจะนั่นรู้
จะเข้าใจ
จะเข้าใจ
อ่าแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยผ่านเส้นทางสายกีฬามาก็
ครับ อ่า ครับ คำว่าก้าวร้าวมั่งอะไรมั่งจริงๆเขาน่ารักไม่ก้าวร้าวผมรับรองได้
ไม่ค่อย
คดีนี้นางสุรางดวงจินดาได้ยื่นขอประกันตัวเพราะป่วยเป็นโรคหัวใจ ตำรวจได้ตั้งวงเงินประกันไว้ที่ ห้าแสน บาท ส่วนหมอนิ่มได้ใช้โฉนดที่ดินวงเงิน หนึ่งล้านบาท เจ๊แหม่มใช้เงินสด ห้าแสน บาท ซึ่งตำรวจได้ดูจากความเหมาะสมแล้วว่าผู้กระทำผิดไม่มีท่าทีหลบหนี แต่แค้นนี้ยังฝังใจผู้เป็นพ่อมาโดยตลอด
ก็พวกมึงรับสารภาพไปเลยดีกว่า ยังไงยังไงตำรวจเขาไม่ปล่อยอยู่แล้ว นรกมีจริงนรก พวกมึงตกนรกอย่างน้อยอีกสิบปี ขบวนการต่อสู้นี้ถึงขั้นศาลอย่างอย่างน้อยถึงสิบปี และพวกมึงก็ตกนรกอยู่สิบปี
รอยรักในรอยแค้นสั่งตายเอ๊กจักรกฤษณ์เมื่อมรสุมกระหน่ำจนบ้านแตกสาแหรกขาดเกิดจากความขัดแย้งในครอบครัวแม่ยายต้องตกเป็นผู้ต้องหาสั่งฆ่าลูกเขยภรรยาถูกจับลูกต้องกำพร้าพ่อปมเหตุบางเรื่องที่มีข้อกังขาถูกคลี่คลายอุทาหรณ์ครั้งนี้น่าจะทำให้เรื่องราวความรุนแรงในครอบครัวถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นที่สังคมจะต้องให้ความสำคัญ
และทั้งหมดนี้คือ Nation X Files สำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติชมแนะนำและติดตามรายการย้อนหลัง ได้ในช่องทางต่างๆที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกับ Nation X Files ได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกา ที่นี่ Nation Channel